สวัสดีค่ะ ช่อง Lanin Cha4289 ยินดีต้อนรับ พบกับการดูดวง สิบ เรือน ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คงจะแปลกใจใช่ไหมว่าทำไมถึงอยู่ดีๆ ไม่มีปักหนึ่งปักสอง ไม่มีปักหน้าปักหลัง หมอขออนุญาตปรับเป็นรายเดือนทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์ทำงานหนักมากแล้วหมอก็ไม่มีทุนทรัพย์พอที่จะซื้อโทรศัพท์ใหม่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ทำ YouTube เนี่ยมียอดคน Subscribe สามหมื่น เอ่อ ห้าหมื่นสามพัน คนก็จริงนะ แต่รายได้ไม่เข้านะคะ กว่าจะสะสมให้ครบร้อยเหรียญเนี่ย ใช้เวลาหลายเดือน สูงสุดเลยเนี่ย หกเดือนถึงจะได้ สามร้อยเหรียญ คือมันไม่ได้มีรายได้เยอะขนาดนั้นนะคะ ยังไงก็อดใจรอสักนิดนึงนะ ถ้าโทรศัพท์มันพร้อมแล้วอัปโหลดแล้วไม่มีปัญหาหมอก็จะมาทำเป็นลายปักเหมือนเดิมนะคะ ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่สิบเรือนของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ประจำเดือนมีนาบอกแล้วเนาะ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาสำหรับคนวันอาทิตย์ในปักนี้สามดาบปักอก อาจจะมีเรื่องร้อนหูร้อนใจสักหน่อยนึงนะคะ ระวังเรื่องสุขภาพไว้หน่อยเนาะ เมื่อมีไพ่สามดาบมาปักอย่างเงี้ย ระวังเรื่อง เอ่อ มีดบาดเลย มีดบาดเจอของมีคมเบามาหน่อย เจ็บคอ หลอดลมอักเสบ เป็นอะไรเกี่ยวกับกล่องคอ เกี่ยวกับ กล่องเสียง อาจจะมีการผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อย สามดาบเนี่ยมันแทนสัญลักษณ์ของการผ่าตัดอยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องร้อนหูร้อนใจ ถ้าหากมีอะไรมากระทบทำให้จิตใจมันว้าวุ่น ทำให้กวนประสาททำให้เราสติแตกขอให้ระงับยับยั้งชั่งใจนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่สามดาบกุมชะตาใครเนี่ย ไพ่มันเป็นไพ่ใจร้อนอยู่แล้วอะถ้าไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่ป่วยไม่ไข้ ระวังหัวใจเหมือนจะถูกไฟเผา มันจะอดรนทนอะไรไม่ค่อยได้ แล้วมาดูเรื่องการเงินขึ้นสี่ถ้วยด้วย ช่วงนี้รายได้อาจจะไม่เป็นไปอย่างที่คาดคิด ไม่ได้หมายความว่ามีน้อยนะหมายประมาณว่าคุณอาจจะตั้งเป้าไว้สูงอะ เสร็จแล้วมัน มันได้แค่หนึ่งในสี่จากสิ่งที่คาดหวังคาดคิดเอาไว้ ต่อให้ได้มากในช่วงนี้เมื่อมีสี่ดาบมากุมเรื่องเงิน มันจะทำให้เราไม่ค่อยพึงพอใจกับรายได้ที่ได้ แล้วถ้าแปลตรงๆตัวก็คือเหมือนได้แล้วมันไม่ มันได้น้อยไปอะ หวังไว้สูงแล้วมันได้ต่ำ เป็นไปได้ทั้งสองทิศทางนะ คือหวังสูงได้เยอะแต่ไม่พอใจงกโลภอีกข้อหนึ่งตรงตัวเลยได้น้อย ดังนั้นวางแผนเรื่องค่าใช้จ่ายเอาไว้ให้ดีค่ะ เรื่อง เอ่อ เรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรงด ระวังว่าจะมีใครสักคนมาขอหยิบขอยืมเงิน และหยิบยืมเงินเนี่ย ห้าเหรียญในตำแหน่งสาชะ แทนญาติพี่น้องเพื่อนฝูงผู้คนที่อยู่รอบข้างรอบตัวไพ่ห้าเหรียญในไพ่ยืมเงินกันอยู่แล้ว ระวังเขาอาจจะมายืม ถ้าไม่เขาไม่มายืมเราเขาก็ทวงเรานี่แหละ และ ถ้าเขาทวงเราเราอาจจะได้เจอคำพูดร้อนๆหู แต่ถ้าเขายืมเรา สามดาบมาสี่ถ้วยมามีเจ็ดดาบด้วยระวังจะไม่ได้ใช้ไม่ได้เงินคืน อย่าให้ใครยืมเงินอย่าค้ำประกันใครในช่วงเวลานี้ จะจ่ายเงินซื้ออะไรก็ตาม เมื่อหลักทรัพย์การเงินเป็นสีถ้วย นั่นแสดงว่าจ่ายเงินออกไปแล้ว จ่ายแล้วโกรธแล้วโมโห แสดงว่าซื้อของแท้จะได้ของเทียม ก็เรียกว่าจ่ายแล้วไม่คุ้มค่ากับเงินที่จ่าย จะตั้งใจจะไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เลย แพงก็จะกินอร่อยเอาของเบาๆเลยนะ ไปถึง ผิดคาด เหมือนกินน้ำล้างถ้วยอะไรประมาณนี้จ่ายเงินไม่คุ้ม อันนี้เอาเบาๆนะ ส่วนเรื่องใหญ่คุณก็ไปหาเอาว่าอะไรที่มันจ่ายแล้วมันไม่คุ้มกับการเงิน ระงับไว้ก่อน ช่วงนี้จะซื้ออะไรก็เราขาดความชำนาญรู้ไม่จริง อ่า ไม่ช่ำชองอย่าเพิ่งจ่ายออกไป ระวังอย่าวางของเผลอเลอ อย่า ประมาท ถ้าไม่ถูกคนเขาสอยเอาไป เราประมาทซะเองทำโทรศัพท์ตกน้ำตกท่า ต้องไปเสียเงินซ่อม เสียทรัพย์สิน เพราะสี่ถ้วยเนี่ย อะไรอะไรในช่วงนี้ เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน สิ่งของมีค่า เงินทองจะทำให้เราไม่สบายใจ ไม่ล่าหลังใจเลย สำหรับท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสาร ดีลงานประสานงานสื่อโซเชียลงานออนไลน์การปล่อยคอนเทนต์ ช่วงนี้จะอาจจะต้องได้ตามหาลูกค้าเก่าๆนะคะสำหรับใครที่ทำงานดีลงานประสานงาน อาจจะต้องมีลดแลกแจกแถม สร้างโปรโมชั่นต่างๆ เพื่อ เรียกยอด ถามว่าทำแล้วประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จแต่ วางแผนให้ดี มันประเภทว่า ออกเรือยอชต์ไปตกปลาซิวปลาสร้อยอ่ะถ้าห้าเหรียญเกิดขึ้นเนี่ย วางแผนผิดไปนิดนึงถามว่า แล้วได้ไหมไอ้ปลาซิวปลาสร้อยที่ว่าเนี่ยได้กลับมาคุ้มไหม เมื่อมานั่ง เปรียบเทียบค่าใช้จ่ายที่ทำออกไปเสมอตัว ดังนั้นห้าเหรียญบอกแล้วคุณจะจ่ายเงินก้อนใหญ่เพื่อให้ได้อะไรกลับมากับการดีลงานประสานงานรวมไปถึงคนขายของออนไลน์ด้วยนะคะ อาจจะ ซื้อของมาด้วยเงินทุนเท่านี้แต่อาจจะสต็อกไว้เยอะแล้วอยากจะเร่งขายออกแล้วทำโปรโมชั่นขายเพื่อ เร่งยอดขายแต่อาจจะคำนวณผิดคิดผิดวางแผนผิดประมวลต่างๆผิด พอสิริรวมมาแล้วขายเสร็จแล้วเสมอตัว เล่นเอาเหนื่อย แต่ในความเสมอตัวเล่นเอาเหนื่อยเนี่ย อนาคตข้างหน้า มันจะได้ฐานลูกค้าเพิ่ม แต่เมื่อมองอย่างนี้ดูอย่างนี้แล้ว คุณก็ไปวางแผนเอาแล้วว่า เออ ถ้ามัน ถ้ามันลงไปเยอะ แล้วมันได้กลับมาเสมอตัว แต่ต้องรอเก็บกินในอนาคต ซึ่งกระดุมพระเป็นสี่ถ้วยอ่ะ ฉันต้องการเงินตอนนี้ไง ฉันจะไม่อยากได้อนาคต คุณไปวางแผนเอาเลยนะ ถ้าใครที่ทำงานดีลงานประสานงานสื่อโซเชียลงานออนไลน์ คนปล่อยคอนเทนต์ด้วยเช่นกัน ถ้าจะปล่อยออกช่วงนี้ถามว่าประสบความสำเร็จไหม ประสบความสำเร็จ คอนเทนต์ที่คุณทำอาจจะใช้จ่ายเงินเยอะ ในช่วงการให้ผลตอบแทนผลในช่วงระยะเวลาในเดือนมีนาเนี่ย มันอาจจะเขาเรียกว่ายังไม่เห็นหัวเห็นหาง แต่เลยมีนาไปแล้วน่ะ มันจะส่งผลที่ดีในอนาคต แตกต่างกันนะคะ คนปล่อยคอนเทนต์กับคนค้าขายเหมือนกัน ค้าขายทำงานต้องได้เงินตรงนี้เวลานี้ แต่คนที่เขาปล่อยคอนเทนต์เนี่ยยอดตรงนี้อาจจะได้กลับมาเสมอตัว แต่มันกินยอดยาวแล้วมันจะตีฟูออกไปอีก คนค้าขายเนี่ยต้องรับเงินสดเข้ามาในทันทีนะ มันคนละส่วนมันจึงดีไม่เหมือนกัน ส่วนคนทำงานประจำงานรูทีน ถือว่าน่าจะมีความเปลี่ยนแปลงเรื่องหน้าที่การงานบ้างนะคะ อาจจะมีการขยับงานโยกย้าย แต่ไม่ถึงกับเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางนะคะ เหมือนอาจจะเคยทำหน้าที่นี้ แต่ลองเอางานนี้ของคนอีกคนนึงมาให้เราทำ ให้เราได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ต้องปรับแผนปรับวิธีการเหมือนวางแผนนี้ไว้ ใช้ไม่ได้แล้ว เมื่อถึงระยะเวลานี้แผนนี้เอาแล้วต้องทำใหม่ อะไรไม่มันจะมีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้น ถามว่าปรับเปลี่ยนแบบนี้ประสบความสำเร็จไหม จะทำผ่านไปได้ไหม ทำผ่านไปได้ค่ะ แต่คุณจะต้องใจเย็น เพราะในบางครั้งในการปรับเปลี่ยนครั้งนี้ มันจะมีบางคนน่ะที่ไม่มีความชำนิชำนาญงาน แล้วทำให้งานเป๋ทำให้งานเสีย สองใบนี้นะคะ ใบนี้มันแทนเพื่อนร่วมงาน แล้วตำ ตำแหน่งนี้คือกรรมะคืองาน สองเหรียญคือวิ่งไปถ่ายไปถ่ายมา มันไม่นิ่งอ่ะ มันหาความนิ่งไม่ได้ แล้วใจคุณใจร้อนอีกต่างหาก ดังนั้นกับงานสำเร็จไหม สุภะเด็กถือเหรียญสำเร็จแต่ต้องมีการปรับเปลี่ยนจะมาใช้รูปแบบเดิมๆไม่ได้ และถ้ายิ่งใจร้อนนะ ยิ่งไปกันใหญ่ ขอให้ใจเย็นแล้วมันจะผ่านพ้นไปได้ ลูกจ้างดี ลูกน้องดี ถ้ามีลูกทีม ลูกทีมมีความสามารถที่จะทำให้คุณผ่านพ้นไปได้ หัวหน้าฝ่าย หัวหน้าแผนก บอส หัว ทั้งเจ้าของบริษัท เปิดกว้างที่จะให้คุณเข้าไปพบ ขอคำปรึกษา ที่ปรึกษาที่ดีสำหรับคนวันอาทิตย์ในเดือนมีนาคมนี้ค่อนข้างดีนะคะ มาดูอุบัติเหตุ ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุจากยานพาหนะ ยานพาหนะไม่ว่าจะเดินทางใกล้ทางไกลไม่มีปัญหาค่ะ ถ้าจะมีก็เกิดจากการ ตัวคุณเองอาจจะล้ม เองเดินทางต่างระดับไม่ดีเองอะไรเหล่านี้หรือ ทำครัวมีดของมีคมบาดก็ให้ระมัดระวังส่วนนี้ด้วยนะคะ มาดูเรื่องความรักบ้างสำหรับท่านใดที่มีคนรักคู่ครองคนคบคนคุยที่ชัดเจน ถ้ามีปัญหาอะไรกันอยู่รักสามเศร้าเราสามคน ทะเลาะกันเองใช้คำพูดคำจาที่เชื่อดเฉือน เราจี้เขาเราใจร้อนเขาตีมึนใส่ไม่พูดไม่ตอบปิดกั้นการสื่อสารไม่ใส่ใจไม่สนใจ กลับไปถามตัวเองก่อนนะคะว่า ยังรักอยู่หรือเปล่า จะเดินหน้าต่อไปไหม อยากอยู่ด้วยกันต่อไปไหม ถ้าคำตอบได้กับใจแล้วว่า ก็จะสู้จะทน จะประคับประคอง ประคับประคองมันนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วถ้าคุณใจร้อนแล้วคู่เป็นสี่ดาบเนี่ย ถ้าหากมีปัญหารักสามเศร้าเราสามคนทะเลาะวิวาทกันเองระวังว่ามันจะได้เลิกราหย่าร้างกัน แล้วถ้าท่านใดที่มีปัญหาทะเลาะวิวาทกันมีสิทธิ์ที่จะได้คืนดีกันนะคะ กลางเดือนไปแล้วค่ะ ประคองให้พ้นพ้น พ้นกลางเดือนมีนานะ ราวๆวันที่ สิบหก สิบเจ็ดไปแล้วเนี่ย สถานการณ์มันจะพลิกฟื้นและดีขึ้นส่วนท่านใดที่คู่รักคู่ครองป่วยไข้ไม่สบายมีปัญหาเรื่องสุขภาพ จะพบหมอดียาดีค่ะ แต่การรักษาอาจจะยืดยาวสักหน่อยนะเพราะว่าเมื่อมีแทมเพลนเกิดขึ้น อาจจะต้องนอนนิ่งๆไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวสักพักแล้วหลังจากนั้นจะดีขึ้นนะคะ ขอให้คนที่มีคนรักคู่ครองประคับประคอง เรื่องความรักถ้าหากทะเลาะกันมีเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนเพราะไพ่เทมเพลนเกิดขึ้นมันจะมีการง้อการขอคืนดีแล้วที่สุดจะยังคงรักษาสัมพันธภาพของครอบครัวเอาไว้ แต่อย่า อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะว่าเออ มันจะจบไหม เรื่องราว มือที่สามเนี่ยจะไปไหม เขาเรียกว่ายังคาราคาซังอยู่นะแต่สถานการณ์จะดีขึ้น เมื่อก่อนเคยแยกกันอยู่ถอยความสัมพันธ์หลังวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกไปแล้วเนี่ย ทุกอย่าง จะนิ่งขึ้น ความรักจะคุยกันง่ายขึ้น แต่ มือที่สามก็ยังคงทำหน้าที่อยู่ดี เพราะ The Devil มันแทนรักสามเศร้าอยู่แล้ว แล้วมีเจ็ดดาบด้วย แล้วพร้อมใจพากันออกมาหมดเลยไพ่ซ่อนชู้ซ่อนกิ๊กเนี่ยออกมาสามใบพร้อมกัน เหมือนกลัวจะไม่เชื่อ ใจเย็นนะ ไปทำบุญอะไรดี ทำบุญลงศพ บริจาคเลือด ไปเป็นคู่นะคะ ถ้าบริจาคเลือด ฉันบริจาคไม่ได้ คู่บริจาคได้ก็ไปเป็นเพื่อนกัน หลังจากนั้นก็พากันไปทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิเกี่ยวกับสุขภาพ ตามโรงพยาบาลมีกล่องให้หยอดอยู่แล้ว ไปทำนะคะ แล้วก็ถวายสังฆทานสักนิดนึง ทำบุญคู่กัน ที่สำคัญเมื่อสามดาบมากุม ระวังเรื่องคำพูด สำหรับคนโสดนะคะ ถามว่าเดือนนี้มีนาจะมีความรักดีๆเข้ามาหรือไม่ มีคนเข้ามาให้พูดให้คุยค่ะ ปัญหาใหญ่ก็คือเมื่อเจ้าชะตาคนวันอาทิตย์เป็นสามดาบ คุยคนเดียวหรือเปล่าหรือ รักเผื่อเลือก ถ้ารักเผื่อเลือกระวังนะ ในช่วงมีนานี่ยังไม่มีตัวเต็งๆเข้ามา แต่ถามว่าคนดีๆเข้ามาให้พูดให้คุยมีไหมมี จัดสรรเวลาของคุณให้ดีกันแล้วกัน หมอจะพูดเสมอเลยว่า เอ่อ เรามีสิทธิ์เลือกนะคะ ระวังว่าเมื่อสามดาบมันมาเจ็ด ดาบมา แล้วก็ The Devil มา มันจะกลายเป็นว่ารถไฟชนกัน รถไฟชนกันไม่น่ากลัว เท่ากับรถไฟมันจับมือแล้วคุยกัน แล้วมันหันมาเล่นเรา รถไฟสองขบวนมันจะเหยียบเราเละนะ ระวัง ความรักดีๆ ขอโทษที ความรักดีมีเข้ามาอยู่ค่ะ แต่มันยังมองไม่เห็นกันในช่วงเดือนมีนาเนี่ย เพราะคุณอยู่ในช่วงของการตัดสินใจเลือกใครไม่ได้เลย รอดู หลังเดือนมีนาน่าจะมีอะไรที่ชัดเจนมากกว่านี้ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กดแชร์ให้หมอหน่อยค่ะ แฟร์ๆ win-win กันไปค่ะ ถือว่ากดแชร์เป็นค่าครูให้ก็แล้วกัน สำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว การดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าหากอ่านไลน์ช้าตอบคอมเมนต์ช้าก็อย่าเพิ่งโกรธที่มึงโมโหเลย โทรศัพท์ก็เจ๊ง <laughs> อะไรอะไรก็ติดขัดไปหมดเลยแม่เจ้า ยังไงก็เห็นใจสักนิดนึงนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ